เกร็ดพิเคราะห์สามก๊กในบทนี้เราจะพูดถึงราชวงศ์หลิวซ่ง ในพิเคราะห์สามก๊กของอาจารย์อี้จงเทียนมีการพูดถึงเอกสารทางประวัติศาสตร์สำคัญหลายชิ้นด้วยกัน ชิ้นหลักๆที่สำคัญก็จะมีจดหมายเหตุสามก๊กของเฉินโซ่ซึ่งเขียนขึ้นในยุคจิ้นตะวันตกซึ่งเป็นยุคต่อจากยุคสามก๊ก และอีกชิ้นหนึ่งก็คือเอกสารเชิงอรรถประกอบจดหมายเหตุสามก๊กของเผยซงจือซึ่งเขียนขึ้นในยุคซ่งแห่งราชวงศ์ใต้หรือว่าชื่อว่ายุคหลิวซ่งนั่นเอง สำหรับผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์จีนนะครับอาจจะเคยได้ยินชื่อราชวงศ์หลักๆอยู่หลายราชวงศ์นะครับเช่นราชวงศ์เซี่ยซางโจวฉินฮั่นเว่ยจิ้นแล้วก็ยุคราชวงศ์เหนือใต้แล้วก็สุยถังซ่งหยวนหมิงชิงนะครับก็จะค้นพบว่าเอ๊ะชื่อราชวงศ์เหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อราชวงศ์ตัวเดียวนะครับแล้วราชวงศ์หลิวซ่งหรือราชวงศ์ซ่งแห่งราชวงศ์ใต้มันคืออะไรกันแน่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าราชวงศ์ต่างๆที่เป็นราชวงศ์หลักๆนะครับมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือชื่อราชวงศ์ไม่ซ้ำกันเลยแต่ว่าในบรรดาราชวงศ์หลักๆเหล่านี้นะครับแทรกอยู่ด้วยราชวงศ์ย่อยๆอย่างเช่นยุคประวัติศาสตร์สามก๊กเนี่ยก็เรียกได้ว่ามี3ราชวงศ์ย่อยอยู่ด้วยกันในทางประวัติศาสตร์ก็มีข้อถกเถียงกันนะครับนักประวัติศาสตร์บางคนเนี่ยไม่ได้มียุคสามก๊กอยู่ในยุคราชวงศ์เพียงแต่เรียกยุคสามก๊กเนี่ยว่าเป็นยุคเว่ยซึ่งก็คือยุคของราชวงศ์วุยของโจโฉแล้วถัดจากยุคสามก๊กอีกไม่นานนะครับก็จะเป็นยุคจิ้นตะวันตกแล้วก็ถัดไปเป็นยุคจิ้นตะวันออกแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นราชวงศ์เหนือใต้ตกลงแล้วราชวงศ์เหนือใต้มันคืออะไรกันแน่ทำไมชื่อไม่เป็นชื่อภาษาจีนแต่เป็นคำว่าเหนือกับคำว่าใต้ อธิบายง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสภาพเหตุการณ์หลังยุคราชวงศ์จิ้นตะวันออกเนี่ยประเทศจีนแบ่งออกเป็นความเปลี่ยนแปลงของ2ภาคนะครับก็คือภาคเหนือกับภาคใต้ก็คือยึดแม่น้ำแยงซีเกียงเป็นหลักนะครับทางฝั่งเหนือเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของราชวงศ์ต่างๆมากมายนะครับเช่นราชวงศ์เป่ยเว่ยหรือเว่ยเหนือแล้วก็เว่ยตะวันตกเว่ยตะวันออกเปลี่ยนไป5ราชวงศ์ส่วนทางใต้ก็มีความเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงไปเป็นราชวงศ์ซ่งราชวงศ์ฉีราชวงศ์เหลียงราชวงศ์เฉินอีก4ราชวงศ์เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลง2อย่างนี้นะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดก๊กเกิดเหล่าภาคเหนือกับภาคใต้ประวัติศาสตร์จีนก็เลยเรียกยุคนี้ว่ายุคราชวงศ์เหนือใต้และนี่แหละครับคือที่มาของราชวงศ์ซ่งในราชวงศ์ใต้จุดเริ่มต้นของความปั่นป่วนทางแดนใต้ถัดจากราชวงศ์จิ้นตะวันออกเนี่ยก็จะกลายเป็นราชวงศ์ซ่งซึ่งราชวงศ์ซ่งราชวงศ์นี้นะครับก่อตั้งโดยหลิวยี่หลิวยี่เนี่ยเป็นคนแซ่หลิวเพราะฉะนั้นการเรียกชื่อราชวงศ์เนี้ยเขาก็จะเรียกกันว่าราชวงศ์หลิวซ่งพูดถึงเรื่องระยะเวลาจดหมายเหตุสามก๊กทำขึ้นในสมัยราชวงศ์จิ้นตะวันตกซึ่งเรียกได้ว่าทำต่อจากยุคสามก๊กคนที่ทำจดหมายเหตุสามก๊กมีชีวิตอยู่ร่วมสมัยยุคสามก๊กเพราะฉะนั้นจดหมายเหตุสามก๊กเนี่ยจัดว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่อาจารย์อี้จงเทียนบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่มาจากการเห็นด้วยตาและก็มาจากคำเล่าลือกันมาผสมผสานกันจดหมายเหตุสามก๊กที่มีความกระชับเนี่ยนะครับถูกทำเชิงอรรถขยายความโดยเผยซงจือในยุคหลิวซ่งเผยซงจือในยุคหลิวซ่งถ้าพูดถึงระยะเวลานะครับยุคหลิวซ่งเนี่ยก่อกำเนิดขึ้นมาหลังจากการเกิดขึ้นของยุคสามก๊กประมาณ200ปีซึ่งระยะเวลาที่เกิดยุคสามก๊กขึ้นก็เป็นระยะเวลาประมาณคริสตศักราชที่220ส่วนยุคซ่งในราชวงศ์ใต้หรือยุคหลิวซ่ง เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 420 ก็ห่างกันเป็นระยะเวลาประมาณ 200 ปี ด้วยระยะเวลานะครับจะเห็นได้ว่าเผยซงจือไม่ใช่บุคคลร่วมสมัยกับยุคสามก๊กเพราะว่ามีระยะเวลาห่างจากจุดเริ่มต้นของยุคสามก๊กไปกว่า 200 ปี ถ้าเปรียบเทียบกับเราในยุคปัจจุบันย้อนไปใน 200 ปีที่แล้วก็เรียกว่าเพิ่งก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประมาณหนึ่งแต่อย่างไรก็ดีนะครับคนในยุคหลิวซ่งเนี่ยนะครับก็มีความสนใจในประวัติศาสตร์ของยุคสามก๊กทำให้เกิดเอกสารทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาที่สำคัญก็คือเชิงอรรถของเผยซงจือแล้วนอกนั้นยังมีชื่อซัวซินหยี่หรือว่าเรื่องเล่าสำนวนใหม่เอกสารนี้ก็เกิดขึ้นในยุคหลิวซ่งเช่นเดียวกันแล้วยุคซ่งที่ชาวไทยคุ้นเคยนะครับว่ามีปาบุญจิ้นว่ามีงักฮุยว่ามีเรื่องของก๊วยเจ๋งอึ้งยงมันอยู่ตรงไหนกันแน่จริงๆแล้วหลังจากยุคเหนือใต้ก็ยังเป็นยุคสุยยุคถังแล้วก็ยังไปถึงยุคซ่งและยุคซ่งยุคนี้นี่แหละครับที่ห่างจากประวัติศาสตร์สามก๊กมาประมาณ760 ปีก็คือยุคซ่งที่คนไทยคุ้นเคยกันดี เนื่องจากว่ายุคซ่งที่เกิดขึ้นทีหลังนะครับเป็นยุคซ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เขาเรียกว่าครอบครองแผ่นดินได้ยิ่งใหญ่กว่ายุคซ่งในยุคราชวงศ์ใต้นะครับเพราะฉะนั้นคนจีนก็จะคุ้นชินกับการเรียกราชวงศ์นี้ว่าราชวงศ์ซ่งเฉยๆโดยไม่ได้มีการพ่วงท้ายอะไรมากมายถ้าพูดคำว่ายุคซ่งเนี่ยคนจีนก็นึกถึงยุคซ่งที่มีปาบุญจิ้นนะครับมีงักฮุยอยู่ ทีนี้เนื่องจากราชวงศ์ต่างๆในยุคราชวงศ์ย่อยเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชื่อซ้ำกับตัวราชวงศ์หลักมันก็มีหลักการในการเรียกชื่อของราชวงศ์เหล่านั้นนะครับเหมือนกับที่อย่างเช่นมีเพื่อนชื่อนัดหลายคนนะครับก็จะเริ่มมีฉายาว่านัดสูงนัดอ้วนนัดผอมในกรณีของราชวงศ์ก็เช่นกันในชื่อของราชวงศ์ที่ซ้ำกันนะครับราชวงศ์นั้นๆก็จะมีการพ่วงไปด้วยของราชวงศ์หลิวซ่งนะครับก็คือพ่วงมาด้วยแซ่ของฮ่องเต้ที่เป็นคนก่อตั้งราชวงศ์ซ่งในราชวงศ์ใต้ก็คือแซ่หลิวเพราะฉะนั้นก็จะเรียกยุคซ่งยุคนี้ว่ายุคหลิวซ่งส่วนซ่งในยุคหลังก็จะเรียกเจ้าซ่งซึ่งก็คือมาจากแซ่ของเจ้าขวงยิ่นที่เป็นผู้สถาปนาอันที่จริงการเรียกแบบนี้นะครับยังใช้กับราชวงศ์อื่นได้อีกมากมายเช่นราชวงศ์ถังนะครับที่ก่อตั้งโดยคนสกุลหลี่นะครับคนจีนก็จะเรียกว่าราชวงศ์หลี่ถังก็มีในพิเคราะห์สามก๊กฉบับอาจารย์อี้จงเทียนก็จะยังมีการอ้างอิงถึงเอกสารประวัติศาสตร์ในยุคต่างๆหรือเหตุการณ์ในยุคต่างๆก็จะมีชื่อราชวงศ์ปรากฏอยู่มากมายส่วนราชวงศ์หลิวซ่งนะครับก็หวังว่าทุกคนก็คงจะมีความกระจ่างขึ้นมาว่าเป็นราชวงศ์ที่ ห่างจากเหตุการณ์ตอนยุคสามก๊กประมาณแค่ 100-200 ปีเท่านั้นและนี่ก็คือเกร็ดพิเคราะห์สามก๊กในตอนนี้ สำหรับคนที่อยากจะแชร์หรือว่าอยากจะแบ่งปันความรู้นะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ซึ่งจะทำให้เราได้พบปะกับคนที่มีความสนใจในพิเคราะห์สามก๊กหรือว่าในสามก๊กร่วมกันนะครับแล้วเราจะอ่านพิเคราะห์สามก๊กไปด้วยกันครับ